สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
เฮ้ยทุกคน เรื่องนี้คือแบบฟังเราต้องถามตัวเองเลยว่านี่มันเรื่องจริงไหมเนี่ย ทรัมป์เวเนซุเอลา แล้วก็น้ำมันอีก 50 ล้านบาร์เรล บอกเลยว่านี่มันไม่ใช่ดีลธรรมดา แต่เป็นอะไรที่แบบโคตรเพี้ยนแห่งศตวรรษ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากโพสต์เดียวของทรัมป์บนโซเชียลมีเดียของแกเลยครับ โพสต์มาแบบเปรี้ยงๆเลยนะ บอกว่า ผมโคตรจะยินดีเลยที่จะประกาศว่ารัฐบาลรักษาการของเวเนซุเอลาเนี่ยจะทำการส่งมอบน้ำมันคุณภาพสูงที่โดนคว่ำบาตรอยู่ประมาณ 30-50 ล้านบาร์เรลให้กับสหรัฐอเมริกา ใช่ครับ ใช้คำว่าส่งมอบเลยนะ เหมือนแบบส่งของขวัญให้เพื่อนบ้านอะง่ายๆงั้นเลยเหรอ คำถามที่ทุกคนต้องคิดเหมือนกันแน่ ๆ คือ เฮ้ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย อยู่ดีๆ ประเทศหนึ่งจะยกน้ำมันให้กันฟรีๆ มหาศาลขนาดนี้ มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่นอน ซึ่งเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูกันสักนิดนึง คือเรื่องของเรื่องมันเป็นงี้ ก่อนที่ทรัมป์จะโพสต์เนี่ยไม่นานเลยนะ สหรัฐเพิ่งจะเปิดปฏิบัติการทางทหารแบบโห สายฟ้าแลบยิ่งกว่าในหนังอีก บุกเข้าไปรวบตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรถึงบ้านเลยนะครับ และตอนนี้คือมาดูโรก็นู่นเลยครับ ถูกหิ้วไปขึ้นศาลที่นิวยอร์กเรียบร้อย ข้อหานี้หนักอึ้งเลย พอเจ้าของบ้านคนเก่าโดนอุ้มไปปุ๊บ การเมืองมันก็เปลี่ยนทันทีเลยสิครับ มาดูโรเองแกก็สู้ยิบตานะ บอกในศาลเลยว่า ผมไม่ผิด ผมเป็นเชลยสงครามเว้ย ในขณะเดียวกันที่เวเนซุเอลา อดีตรองประธานาธิบดีเดลซีโรดริเกซก็ถูกดันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรักษาการคนใหม่ทันที ซึ่งทรัมป์ก็ออกมาบอกเลยว่า เนี่ยแหละ คนนี้แหละที่คุยง่าย ให้ความร่วมมือกับอเมริกาอย่างดีเลย ดีแค่ไหนก็ลองคิดดูแล้วกันนะ เอาล่ะ พอได้รัฐบาลใหม่ที่ดูจะเข้าใจกันเป็นพิเศษแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาแงะดูไส้ในของไอ้ดีลที่ทรัมป์ป่าวประกาศกันดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ แผนของทรัมป์เนี่ยบอกเลยว่าง่ายจนน่ากลัว อ่ะ สเต็ปแรก เอาน้ำมันเวเนซุเอลามาเลย สเต็ป2เอาไปขายตามราคาตลาดซะ และสเต็ป3อันเนี้ยพีคสุด เงินที่ได้มาทั้งหมดจะถูกควบคุมโดยตัวผมเอง ในฐานะประธานาธิบดี ฟังไม่ผิดครับ เขาใช้คำว่า by me แบบเน้นๆเลย ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วเงินที่ว่านี่มันเยอะขนาดไหน ถ้าตีเป็นเลขกลมๆนะ ก็ประมาณ 2,750 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห เงินขนาดนี้เอาไปสร้างหนังอเวนเจอร์ได้กี่ภาคแล้วเนี่ย คือมันมหาศาลจริง ๆ ครับ แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ น้ำมัน 50 ล้านบาร์เรลเนี่ยมันเยอะมากก็จริง แต่พอเทียบกับปริมาณที่คนอเมริกันทั้งประเทศเขาใช้กันเนี่ย ซึ่งอยู่ที่วันละประมาณ 20 ล้านบาร์เรล เท่ากับว่าน้ำมันก้อนนี้พอใช้ได้แค่ 2 วันครึ่งเอง ก็คือเยอะแหละ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนเกมอะไรขนาดนั้น แล้วที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นอีกคือ มีแหล่งข่าววงในเขาแอบกระซิบมาว่า น้ำมันล็อตนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปขุดใหม่นะ แต่มันถูกผลิตออกมาแล้วครับ แล้วส่วนใหญ่ก็อยู่บนเรือบรรทุกน้ำมัน จอดรอเทียบท่าเรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมขนย้ายได้ทันที โห เหมือนทุกอย่างมันถูก set up ไว้หมดแล้วอะรอแค่กดปุ่มสตาร์ทเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนแผนของทรัมป์จะง่ายดายราบรื่นสุดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยว ช้าก่อน เรื่องจริงมันไม่ง่ายเหมือนดีดนิ้วนะ เรามาลองฟังเสียงจากคนที่ต้องทำงานคลุกฝุ่นจริง ๆ อย่างพวกบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่กันบ้างดีกว่าว่าเขาคิดเหมือนทรัมป์หรือเปล่า คือความจริงมันเป็นงี้ครับ บรรดา Big Oil เนี่ยเขาไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนทรัมป์เลยสักนิดเดียว เขามองว่านี่มันงานช้าชัดๆ โครงสร้างพื้นฐานของเวเนซุเอลามันพังเละเทะไปหมดแล้ว ต้องใช้เงินลงทุนอีกไม่รู้กี่หมื่นล้าน แล้วอาจจะใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยนะกว่าจะฟื้นกลับมาได้ แถมยังต้องกังวลเรื่องรัฐบาลใหม่ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนอีก แล้วที่สำคัญคือน้ำมันของเวเนซุเอลามันเป็นเกรดหนักกลั่นยาก พูดง่ายๆคือพวกเขาบอกว่าขอดูไปก่อนละกัน ไม่ได้อยากจะโดดลงไปเล่นด้วยง่ายๆหรอกนะ แล้วพอมีคนไปจ่อไมค์ถามเชฟรอน ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกันเจ้าเดียวที่ยังอยู่ที่นั่นนะคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ เรายังคงดำเนินงานโดยปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างเคร่งครัด โห เป็นคำตอบแบบโคตรจะทางการเลย คือไม่ได้แตะเรื่องแผนของทรัมป์เลยสักนิดเดียว ซึ่งมันช่างต่างกับท่าทีของทรัมป์แบบเหมือนอยู่คนละโลกกันเลย เรื่องนี้มันเลยทำให้เราต้องถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้นแล้วแหละครับว่าไอการกระทำแบบที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนแบบนี้เนี่ย มันเป็นแค่อีเวนต์เฉพาะกิจที่เกิดขึ้นครั้งเดียว หรือว่ามันกำลังจะกลายเป็นตำราเล่มใหม่ในการต่างประเทศของสหรัฐกันแน่ คือถ้าเราลองย้อนไทม์ไลน์ดูเนี่ยมันจะเห็น pattern บางอย่างที่น่าสนใจนะ ตั้งแต่ปี 2019 ที่มีข่าวหลุดว่าทรัมป์อยากจะซื้อเกาะกรีนแลนด์เหมือนไปเดินช้อปปิ้งอ่ะจนมาถึงต้นปี 2026 ที่ทำเนียบขาวยอมรับว่ากำลังดูทุกทางเลือกเลยแม้กระทั่งการใช้ทหาร แล้วก็มาถึงเรื่องเวเนซุเอลานี่แหละครับ มันคือรูปแบบของความคาดเดาไม่ได้ แล้วก็การฉีกทุกตำราการทูตที่เคยมีมาเลยจริง ๆ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าน่าคิดมากๆเลยครับ เมื่อประธานาธิบดีของประเทศมหาอำนาจประกาศแผนว่าจะเอาทรัพยากรของอีกประเทศหนึ่งมาเป็นของตัวเองดื้อๆแบบนี้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป นี่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่แบบใครแข็งแกร่งกว่าก็เอาไปเลยงั้นเหรอ โลกเรากำลังจะเปลี่ยนไปทางไหนกันแน่ เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ